พบปลาหมึกยักษ์ใหญ่หนักกว่า 350 กิโลกรัม นักวิทยาศาสตร์นิวซีแลนด์ได้ชำแหละหนึ่งในปลาหมึกยักษ์ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบมา Kat Bolstad จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีแห่งโอ๊คแลนด์นำทีมวิจัยชำแหละปลาหมึกยักษ์ไซส์มหึมา ตอนแรกนักวิทยาศาสตร์คาดว่าเจ้ายักษ์ตัวนี้เป็นเพศผู้ แต่ว่าพวกเขาก็ได้พบไข่จำนวนมาก ซึ่งบ่งชี้ว่ามันเป็นเพศเมีย หมึกยักษ์ตัวนี้ถูกจับได้ที่น้ำลึกราว 1.6 กิโลเมตร ใต้พื้นผิวในทวีปแอนตาร์กติกา โดยเรือประมงนิวซีแลนด์ ก่อนจะถูกส่งไปยังพิพิธภัณฑ์เตปาป้าในเวลลิงตัน เจ้ายักษ์ตัวนี้ยาวประมาณ 3.5 เมตร แขนยาวประมาณ 1 เมตร แม้ว่าหนวดของมันจะได้รับความเสียหายระหว่างการจับ แต่เชื่อว่าน่าจะยาวประมาณ 2 เมตร ลูกตาของมันยังมีขนาดยักษ์ใหญ่เท่ากับจานข้าวอีกด้วย โอ้ แถมมันยังหนักตั้ง 350 กิโลกรัมแน่ อู้แม่เจ้า อร่อยเลยนะเนี่ย ปกตินักวิทยาศาสตร์จะได้ตัวอย่างหมึกยักษ์จากสายตกปลา Patagonian Toothfish ด้วยพลังงับและกล้ามแขนทรงพลังของพี่หมึกยักษ์ทำให้ปลาเหล่านี้กลายเป็นอาหารไปโดยปริยาย